สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะนี่มีรถหน่วยงาน ไหนอีกเนาะนี่ มาเหมือนกันนะคะเนาะ โอ้ มีน้องควายด้วยนะคะ นี่น้องควายของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ดีนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะก็เลยน้องควายก็เลยอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ นี่นะคะน่ารักน่ารักนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี มันก็ดูท่าทางจะกลัวๆเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมคนถึงมาเยอะจังนะคะเนาะ แต่มันก็ไม่ตกใจเท่าไหร่นะคะ นี่กินหญ้าเฉยเลย สี่ตัวนะคะน้องควายอยู่ตรงนี้นะคะ อ้วนๆน่ารักจังเลย โอ้ยนี่นะคะมี FC บุกนะคะ บุกหาป้าแตนถึงรถเลยนะคะ นี่ ป้าแตนเหนื่อยนะคะป้าแตนเหนื่อยก็เลยต้อง หลบเข้าไปพักอยู่ในรถนะคะ FC ก็ยังบุกเข้ามาหาจนได้นะคะเนาะ นี่นะคะ ไปแล้วนะคะไปแล้ว กรี๊ดใหญ่เลยนะคะ โอ้ย ดีใจมากๆเลยนะคะ ไปถ่ายต่อ นี่นะคะ โอ้โหเขาก็ดีใจกันใหญ่นะคะเนาะ โอ้โหมา ลุมล้อมแล้วนะคะ วิ่งไปหาลุงพลแล้วนะคะทีนี้ คุณ นี่หน่วยจู่โจมบอกคะ รีบรีบรีบลุงจะรีบไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
จ้าจ้าได้ถ่ายแล้วจ้ะ
บ่
ถ่ายลุงพลแล้วค่ะ ป้าแตนก็ได้ถ่ายแล้ว
อ๋อ
ใส่ลุงพลนั่นหนูเห็นหน้า
นั่นเด้ลุงพลกันนั่นเด้ ผู้ใดรอๆล่ะแม่นล่ะผู้นั้นล่ะลุงพล
ลุงพลมาแล้ว
โอ้ นี่นะคะ
สู้ๆแน่นอน
เขาก็ดีใจกันยกใหญ่นะคะเนาะ ไป เดี๋ยว นี่นะคะ ดี
ดีใจหลายน้ำท่วม
ดีใจบ่ตา
น้ำท่วมดีใจหลาย
เอาน้ำท่วมเลยดีใจบ่
โอ้ดีใจต้องมีผู้เอาของมาให้เนาะมีผู้บริจาคมาให้เนาะ
แมนบ่
อยู่ในหุบเขาพุ่นไหม
บ่
แม่นครับ จักสิอาศัยผู้ใดเหลว
บ่
อยู่พุ่นอยู่ในน้ำพุ่นครับอยู่กลางน้ำพุ่น
อยู่ในน้ำเนาะ
ครับ ดีใจแล้วมีผู้เอาของมาให้เนาะ
ค่ะ
โอ้ย
สู้ๆเด้อ
โอ้ยตายแล้วอีกพรุ่งนี้ น้ำขาวเลยครับบัด
มื้ออื่นน่ะบ่
แม่นครับ พรุ่งนี้เรือนนี้น้ำขาวไปหมดเลยครับ
คือสิท่วมหมดเลยเนาะคือสิท่วมหมดเนาะ
ขาวไปหมดเหลือแต่ถนน้นี่แหละครับ
โอ ยเอาใจช่วยเด้อสู้ๆค่ะ
ตายแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดเอาบัด
เป็นกำลังใจให้เด้อ
เฮ็ดจังไดบัดนี้
จักสิเฮ็ดจังไดแล้วจักสิไปนอนอยู่ไสแล้วเนาะ
นี่แหละครับนี่แหละนี่
นอนอยู่แถวนี้บ่
แม่นครับนี่แหละเส้นนี่แหละนี่
เอ้า แล้วนี่มุ้งหมอนได้สะ
นี่ เอาออกมาหมดเลย
เอาออกมาแล้วบ่
ครับ
โอ้ยนั่งไงเขากำลังอพยพหมูออกมานะคะ
โอ้
นี่ค่ะกำลัง อพยพน้องหมูน้องหมาออกมานะคะเพราะว่าพรุ่งนี้น้ำจะท่วมหมดเลยนะคะ นี่นะคะกำลังอพยพน้องหมูออกมานะคะ นี่น้องหมูน้องหมาน้องควายก็อพยพมาแล้วนะคะพรุ่งนี้น้ำจะท่วมฝั่งทางนี้นะคะ พรุ่งนี้น้ำจะเต็มหมดแล้วนะคะข้าวก็จะไม่เหลือแล้วนะคะ เนาะ น้องควายก็เอาออกมาแล้วน้องหมูน้องวัวก็เอามาออกมาแล้ว เขาบอกว่าเขาจะมานอนแถวนี้แหละค่ะเพราะว่าน้ำจะท่วมพรุ่งนี้นะคะเนาะ
จริงเหรอ
จริงเขาบอกว่าน้ำจะท่วมพรุ่งนี้เขาจะมานอนแถวนี้แล้วอพยพมุ้งหมอนออกมา
เหรอ
น้องกำลังขนน้องวัวน้องควายออกมาอยู่
เอ้าแล้วตรงนี้มันสูงสุดเลยเหรอ
อ๋อก็มันสูงน้ำมันไหลฝั่งนู้นไง น้ำมันจะไหลลงไปฝั่งนู้นจะท่วมหมดพรุ่งนี้
เหรอ
จ้า
แล้วเขาอยู่ข้างในตรงไหนเขาถึงจะมานอนตรงนี้
อ้าวก็ เขาอยู่ข้างในมันท่วมหมดไงเขาก็ต้องอพยพ
ที่จริงนะถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะนะเวลาเขาลอกอะไรก็หาเนาะพูดถึงเนาะ เขาน่าจะแบบเอาดินมาถมไว้เนาะ
ค่ะ
ให้มันสูง
ให้มันสูงเผื่อว่า
เผื่อน้ำท่วมเนาะ
จ้า
อืม
อันนี้หน่วยอะไรของพี่เฟื่อง
อายหรอกหน่วยงานราชการไม่ได้
นะ
ทำเลยเนี่ยแต่จะไป
นี่นะคะพรุ่งนี้น้ำจะท่วมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะน้องควายเขาก็ดูสนใจนะคะนี่ สนใจมากเลยสงสัยว่าเขามาทำอะไรกันเนาะนะคะเนาะ น้องควายค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ